สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ PunlongMai และวันนี้อยู่กับเกม 99 คืนในป่านะอีเวนต์ฮาโลวีนเหมือนเดิม ซึ่งตอนนี้เป็น part สุดท้ายนะครับของช่วงอีเวนต์ฮาโลวีนนะแนะนำให้รีบมาฟาร์มลูกอมกันโดยด่วนนะครับเพราะมันฟาร์มง่ายมากๆใช้เวลาในการฟาร์มน้อยและก็เร็วมากแล้วก็ได้เยอะด้วย และอีกอย่างเนี่ยผมปลดคลาสแม่มดมาแล้วโคตรสุดโกงฮะเดี๋ยววันนี้ไปรีวิวให้ดูด้วย มาถึงนะแนะนำให้ตัดต้นไม้ตามปกติเลย แต่อันนี้เราจะอัพกองไฟแค่เวล 3 พอนะ หลังจากนั้นเราก็แค่เลี้ยงไฟไว้นะ ไม่ต้องอัพเพิ่มเติมนะ เพราะเราจะอยู่แค่ 3 วันนะแล้วเราก็จะออก เหตุผลที่เราอยู่ 3 วันนะ เพราะว่าอีเวนต์ใหม่อีเวนต์สุดท้ายเนี่ยนะมันคือสวนสนุกนะมันจะเปิดให้เราได้เล่นวันที่ 3 เท่านั้นนะหรือ 2 คืนนั่นเองนะครับผมต่อให้เรา craft เตียง skip วันไปมันก็นับคืนที่ 2 เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นรอไป 2 คืนครับระหว่างรอเนี่ยเดี๋ยวมารีวิวคลาสแม่มดให้ดูอะเนี่ยความโกงมันนะมันจะสุ่ม debuff เรื่อยๆนะแล้วมันโดนเป็นกลุ่มอะเหมือนระเบิดนะหรือเราเขวี้ยงระเบิดมันจะมีทั้งเผาไหม้แล้วก็ติดพิษนะโกงมากๆดูดิเคลียร์แป๊บเดียวช่วยเด็กได้เลยเข้าคืนที่ 2 วันที่ 3 นะเดี๋ยวดูว่ามันจะเปิดให้เราเล่นเลยไหมแล้วก็แนะนำอีกนิดนึงนะระหว่างที่เรารอคืนที่2เนี่ยผมแนะนำให้ไปหาไฟฉายหรือไม่ก็อาวุธติดไว้นะเพราะเราต้องใช้ในดันนั่นเองนะครับผมเนี่ยแล้วมันก็จะเปิดให้เราเล่นประมาณนี้ ด่านแรกไม่ยากครับเคยยิงปืนตามงานวัดไหมแบบนั้นเลยก็ค่อยๆยิงไปมันก็จะมีจับเวลานับถอยหลังแล้วค่อยเล็งค่อยๆยิงแต่นี้พอเรายิงได้ปุ๊บเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีลูกอมออกมาให้เราเก็บกับตั๋วนะซึ่งตั๋วนะเราไม่ต้องเก็บมันก็ได้นะผมไม่รู้มันเป็นบั๊กของเกมช่วงนี้หรือเปล่าก็คือมันจะเข้าไปใส่ให้เราในตรงหน้าข้างเข้าดันให้อัตโนมัติเลยก็คือเราไม่ต้องเก็บนะเราเล่นชนะเสร็จเราปล่อยเลยแล้วเราก็ไปเล่นด่านต่อไปได้เลยนะด่านนี้จะยากหน่อยฮะด่านชูตลูกบาสนะมันจะเป็น trick เล็กๆนะก็คือให้เราปีนขึ้นมาเห็นไหมฮะปีนมาตรงขอบบาสเนี่ยแล้วเราก็หามุมนะชูตลงใกล้ๆแป้นบาสนะมันจะลงขอแค่3ลูกฮะเราก็จะผ่าน ด่านสุดท้ายไม่ยากฮะชูตห่วงลงขวดนะมี trick ง่ายๆฮะให้เราเล็งจุดเห็นไหมเล็งไปที่ใต้ขวดแล้วมันจะลงพอดีฮะขอแค่3ขวดเราก็จะผ่านยากสุดในบรรดาเกมนี้คือชูตลูกบาสนะนอกนั้น easy พอเราผ่านทั้ง3ด่านนะฮะมันจะใช้ตั๋ว3ตั๋วในการเข้า dungeon เห็นไหมซึ่งผมบอกไปแล้วมันไม่ต้องเก็บอะเดี๋ยวมันจะใส่ให้อัตโนมัตินั่นเองนะผมก็ถ้าเราผ่านปุ๊บก็แค่เดินเข้าดันได้เลย ตอนเข้ามานะเดินตรงมามันจะมีกวางเดินตัดหน้าไปนะได้เราเดินตามไปนะซึ่งตรงเนี้ยเนี่ยมันจะบอกใบ้เราแล้วผมลืมอัดวิดีโอด้วย <laughs> ตอนที่กวางมันเดินตัดหน้าก็เลยอัดไม่ทันแล้วก็เลยเดี๋ยวบอกตรงนี้แล้วกันมันจะบอกใบ้เรานะตรงนี้ว่ามันจะมีทางที่ถูกต้องกับทางที่หลอกนะสังเกตจากโคมไฟกับฟักทองนะให้เดินไปที่ทางมีโคมไฟแล้วมันจะพาไปที่จุดผ่านนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นมาถึงตอนแรกนี้นะให้เราเดินไปที่โคมไฟก่อนนะมันจะมีกล่องสมบัติให้ฮะเราต้องมาเก็บนะย้ำนะเราต้องมาเก็บเพราะว่ามันจะให้ลูกอมนะฮะรวมกับข้างนอกที่เราเล่นด่านข้างนอกมันเนี่ยมันจะเป็นทั้งหมด4จุดนะฮะซึ่งใครฟาร์มเนี่ยฟาร์มลูกอมอย่างเดียวนะมาถึงจุดนี้เนี่ยสามารถกดออกได้เลยนะเพราะเราจบจากการหาลูกอมแล้วนะฮะซึ่งกิจกรรมเนี้ยมันจะหาแค่ใช้เวลาทั้งหมด 2 คืน ก็คือวันที่3เนี่ยเราก็จะเก็บลูกอมได้ 4 จุด แล้วก็วนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะเป็นไงฮะกับวิธีการฟาร์มลูกอมใช้เวลาน้อยและฟาร์มได้เยอะด้วยนะแต่หลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นการบอกถึงไอเทมใหม่ที่ใช้สอดคล้องกับคลาสใหม่เช่นคลาสแดคูล่านั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วก็เดี๋ยวจะบอกวิธีผ่านเขาวงกตหลังจากนี้ด้วยเอาละหลังที่เราเปิดหีบเรียบร้อยนะมันจะสุ่มของให้เรา1ชิ้นนะไม่ว่าจะเป็นตัวยาอันใหม่หรืออาหารนะให้เราเก็บมาเก็บเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราเดินย้อนกลับมานะหลังจากตรงนี้นะมันจะเป็นเขาวงกตนะแต่ผมบอก trick ไปแล้วนะมันบอกใบ้มาแล้วว่าทางที่ไปถูกนะกับทางที่หลอกนะก็คือให้ดูที่ฟักทองกับโคมไฟนะแต่ให้เราสังเกตที่โคมไฟอย่างเดียวนะมันจะเป็นทางที่ถูกต้องนะแล้วก็สังเกตที่ฟางกับลูกศรนะมันจะทำให้เราไปง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ก่อนหน้านี้อีกนิดนึงนะต้นคลิปที่ผมบอกว่าระหว่างที่เราอัพกองไฟเวล3แล้วก็รอคืนที่3เนี่ยให้เราไปหาไฟฉายกับอาวุธอะไรก็ได้นะครับ1ชิ้นนะเพื่อที่จะมาใช้ในดันเขาวงกตนี่นั่นเองนะครับผมไฟฉายเนี่ยจะหามาก็ได้หรือไม่เอาก็ได้แล้วแต่คนเล่นเลยบางคนชอบสว่างก็เอามาหรือถ้าไม่เป็นไรไม่มีปัญหาเรื่องการเดินมืดๆก็ไม่ต้องมาก็ได้ฮะแต่อาวุธนี่จำเป็นนะเพราะว่าเดี๋ยวระหว่างที่เราวิ่งไปเนี่ยมันจะมีหมาป่าออกมาบางทีมันตามเราไม่ทันหรือบางทีมันตามเราทันนะมันจะไปถึงตรงเส้นชัยสุดท้ายนะแล้วมันจะมาไล่กัดเรานะถ้าเราไม่มีอาวุธเนี่ยบอกเลยว่าตายแน่นอนนะครับผมเพราะนั้นต้องมีอาวุธติดไม้ติดมือไปสัก1ชิ้นนะนี่นะสังเกตกองฟางนะกับโคมไฟและก็ลูกศรเดินไปเรื่อยๆฮะเดี๋ยวก็จะเจอจุดสิ้นสุดนะก็คือมันจะเป็นทางเข้าเนี่ยเป็นโคมไฟ2อันนี้คืออันสุดท้ายแล้วเราจะเจอโลงศพแล้วก็อย่าลืมพกอาวุธมาด้วยนะ ไอ้ตรงโลงเนี่ยมันจะสุ่มไอเทมมานะซึ่งตอนเนี้ยผมได้มาทั้งหมด3ชิ้นที่ไม่เหมือนกันนะอันนี้คือล่าสุดเลยที่ผมเจอเป็นมุมแมลงคล้ายๆของแบ็กแมนอ่ะเอ้ยเดี๋ยวพี่มาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวออกมาก่อนอันนี้ผมไม่เคยเห็นนะเดี๋ยวไปลองกันเดี๋ยวมาลองกันนะอันนี้ของใหม่เลยผมเพิ่งได้ไหนดูสิ เคลี้ยงไป อ๋อมันดูดเลือดนะมันทำงานคล้ายๆกับ เคียวเลยฮะมันจะมีเอ้ยอ๋อมันชิ่งด้วยฮะเห็นไหมมันชิ่งดวงกระต่ายโหโกงอะเนี่ยนี่ฮะลากเป็นกลุ่มโอ้โหเป็นไงชิ่งแถมมีดูดเลือดด้วยฮะไอการดูดเลือดเนี่ยไม่ใช่ว่ามันดูดเลยนะเห็นไหมมันต้อง stack เต็มก่อนนะมันถึงจะฮิวให้1ทีนะไม่ใช่ว่ายิงไปดูดเลือดเลยไม่ใช่นะต้องรอให้มันเต็มหลอดมันถึงจะฮิวให้จะบอกว่าโกงก็ไม่น่าขนาดนั้นนะเพราะดูแล้วมันมี30ชิ้นนะถ้าเราปาหมดก็คือหมดเลยฮะไม่มีให้ใช้อีกแล้วนะถ้าเทียบกับไอเทมอีก2ชิ้นเนี่ยที่เป็นเคียวกับชุดเกราะเนี่ยผมว่าน่าจะมีประโยชน์กว่าต่อไปเป็นชุดเกราะแวมไพร์นะฮะแต่ก่อนจะอธิบายความสามารถนะผมขอพูดถึงเคียวหน่อยนะเพราะว่าเคียวเนี่ยผมสุ่มมาหลังจากเนี้ยสุ่มไม่ออกเลยแต่เล่นตอนแรกก็ออกมา3ครั้งนะแต่พอจะอัดวิดีโอจริงไม่ออกเลยประมาณ10เที่ยวแล้วก็เลยเดี๋ยวมาอธิบายความสามารถนะมันจะไม่ต่างจากดาวกระจายแบ็กแมนเมื่อกี้นะก็คือมันตีดูดเลือดเหมือนกันนะให้นึกถึงหอกนะไอหอกที่เป็นหอกยาวๆระยะตีเนี่ยคล้ายหอกเลยแต่แรงกว่าแล้วก็มี stack ดูดเลือดซึ่งตีครบ stack ปุ๊บมันก็จะฮิวเลือดให้1ทีนะซึ่งเป็นอะไรที่ผมว่าโกงมากๆไอ้เคียวเนี่ยโกงจริงนะเพราะว่าระยะโจมตีมันไกลแล้วก็แรงขึ้นด้วยและแถมดูดเลือดให้อีกนะอันนี้ผมจัดให้ tier S เลยมา ต่อกับชุดของท่านเขาแดคูล่านะชุดเนี่ยจะมีความสามารถเฉพาะแค่กลางคืนนะเห็นไหมฮะฝนตกแดดออกไม่มีอะไรนะปกติเลยเป็นชุดเกราะธรรมดาเลยต่อให้เราโดนตีก็ไม่มีอะไรนะแต่เป็นกลางคืนเนี่ยเลือดจะรีเองเห็นไหมรีเองตลอดนะมันจะเด้งขึ้นไปเรื่อยๆค่อยๆเด้งเพราะนั้นเวลาออกไปกลางคืนเนี่ยไม่ต้องกลัววิ่งจุกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ฮิวเลือดได้นะเพราะนั้นชุดเนี่ยผมก็ว่าค่อนข้างโกงเหมือนกันนะโกงเพราะว่ามันป้องกันด้วยแต่ไม่รู้ว่ากันได้ขนาดไหนเท่าชุดเกราะระดับไหนอันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มีเลยคือมันฮิวเลือดให้ฮะแค่เราจุกไปเรื่อยๆฮะอันนี้โกงฮะสายพวกฟาร์มกลางคืนเนี่ยใส่ชุดท่านเขาเนี่ยบอกเลยจุกทั้งวัน เอาละฮะก็ประมาณนี้นะกับวิธีฟาร์มลูกอมแบบเร่งด่วนเลยฮะด่วนจัดๆเลยนะซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะแต่หลังจากนี้เนี่ยมันจะหมดอีเวนต์ในอีกกี่วันเนี่ยผมไม่รู้เลยนะแนะนำให้ช่วงนี้รีบมาฟาร์มกันเยอะๆนะเพราะว่าถ้านับจากอันเก่าๆเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 6 วันอัปเดตที 6 วันอัปเดตทีซึ่งอันเนี้ยมันเพิ่งมาผมไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่อีก 6 วันหรือเปล่าแต่ยังไงถ้ามีเวลาช่วงนี้แนะนำให้รีบมาเลยนะว่ามันฟาร์มลูกอมง่ายมากใช้เวลาแค่ 3 วันนะเราก็ฟาร์มลูกอมได้ครบเป็นรอบๆไปนะซึ่งเร็วมากยังไงก็มาฟาร์มลูกอมกันเยอะนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม